จับได้แฟนมีมือที่3นะครับฟ้องชู้แล้วชนะนะครับสามียังอยู่กับเราจะทำยังไงให้สามีตัดมือที่3ให้ขาดนะครับคืออธิบายงี้ครับเวลาที่ฟ้องชู้อะแล้วสามีก็ยังไม่ตัดมือที่3แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าการฟ้องของคุณนี่มันไม่ได้ผลครับการแก้ปัญหาเรื่องของมือที่3ถ้าเอาแบบสะใจฟ้องได้แต่ถ้าเอาแบบครอบครัวกลับมามีความสุขความรักความสัมพันธ์ที่ดีดังเดิมมันต้องแก้ที่ตัวของเราครับทุกคนมันมีสิทธิ์เลือกหมดถ้าคุณไม่พอใจในการอยู่กับเขาคุณก็สามารถเลือกใหม่ได้ถ้าเขารู้สึกว่าไม่พอใจในการอยู่กับคุณเขาก็สามารถเลือกใหม่ได้ทุกอย่างมันวินวินเพราะงั้นเนี่ยหมายความว่าการแก้ปัญหาที่ตรงจุดที่สุดคือเราต้องทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าเราคือที่หนึ่งในใจของเขาที่ไม่สามารถมีใครมาทดแทนได้คุณฟ้องมือที่3ตัวนี้แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีตัวใหม่มาคุณต้องฟ้องอีก ฟ้องไปเรื่อยๆฟ้องไปเรื่อยๆฟ้องไปเรื่อยๆครับเงินที่หามาได้ที่ต้องทำอะไรครับ คุณต้องเอาไปให้ใครครับเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาและสุดท้ายก็ไม่ได้ใจครับปัญหานี้มี2อย่างที่คุณต้องแก้1ถ้าไม่อยากได้ตัดจบแต่ถ้าอยากไปต่อนั่นคือสิ่งที่คุณต้องคิดว่า1ทำไงดีให้เราเป็นที่หนึ่งในใจของเขา วันนี้สิ่งที่คุณเปลี่ยนไม่ใช่การมี position เป็นเบอร์หนึ่งในใจของเขาแต่คุณกำลังทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุณเป็นพิษเป็นภัยร้ายมากขึ้นอีกฝ่ายมันก็ยังหาวิธีการครับที่จะทำไงก็ได้ที่จะอยากกับคุณแล้วคราวนี้เพราะมันรู้สึกผูกใจเจ็บกับคุณครับ1ต้องเปลี่ยนตำแหน่งของตัวเองเป็นที่หนึ่งในใจของเขาก่อน 2คนไปหามือที่3ส่วนหนึ่งเพราะเรื่องบนเตียงนั่นหมายความว่าอีกฝ่ายรู้สึกว่ามันอาจจะไม่มีความตื่นเต้นมันอาจจะมีความเบื่อซึ่งส่วนนี้มันเป็นส่วนที่เราต้องปรับครับการที่เราจะเป็นที่หนึ่งในใจของเขานั่นเป็นเพราะคุณไม่เคยเซตกฎเกณฑ์ในการอยู่ด้วยกันตั้งแต่แรกคุณยอมเขาตลอด ที่ผ่านมายอมตลอดคุณวิ่งไล่ตามตลอดนะครับโฟกัสแต่ที่เขาตลอดเลยแต่ว่าตัวเองเนี่ยไม่เคยโฟกัสไม่เคยพัฒนาไม่เคยคิดด้วยเรื่องนี้และวิ่งไล่ตามเขาตลอดเวลาเขารู้สึกว่าคุณเป็นของตายเขารู้สึกว่าหันมาเมื่อไหร่ก็เจอ พอคุณไปโฟกัสอีกฝ่ายคุณจะไม่มีเวลาโฟกัสตัวเองคุณจะพยายามไล่ตามอีกฝ่ายนะยิ่งคนจะฟ้องด้วยมันต้องหาหลักฐานครับไหนว่าไปที่เข้า โรงแรมไหนว่าม่านรูดไหนว่าเอ้ยไปขอกล้องวงจรปิดเขาหน่อยได้ไหมว่าไปเช็คดูนู่นนี่นั่นต่างๆคุณเสียเวลากับการวิ่งไล่ตามเรื่องไร้สาระจนไม่มีเวลาทำเรื่องที่มันมีสาระต่อตัวเองครับ สองครับเราไม่ได้เอาเวลามานั่งเช็คจริงๆว่าเอ้ยปัญหาเกิดจากอะไรบ้างในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาทั้งหมดทะเลาะกันเรื่องเงินไหมบ่นกันไหมเกี่ยงกันเรื่องของความรับผิดชอบไหมเอาชนะกันหรือเปล่าด่ากันต่อหน้าคนอื่นหรือเปล่ามีอะไรชอบโพสต์ลงโซเชียลมีเดียหรือเปล่ามันต้องเอาปัญหามากางคุยกันนะครับ เรื่องบนเตียงด้วยก็เป็นส่วนหนึ่งพอคนมันความใกล้ชิดมันเริ่มห่างเนี่ยมันเริ่มหงุดหงิดใส่กันพอหงุดหงิดใส่กันก็บ่นก่อนด่าเถียงแล้วความสัมพันธ์มันก็เสื่อมลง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 ในท้ายที่สุดแล้ว และดูเสมือนว่าปัญหาเนี่ยที่คุณต้องไล่ตามฟ้องคนโน้นคนนี้ต่างๆมือที่3เขาไม่กลัวหรอกนะครับแล้วเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เราลงไปเล่นเกมล่างๆเนี่ยครับเอาสะใจได้ครับแต่เงินที่เสียไปเวลาที่เสียไปความรู้สึกที่เสียไปคุณเป็นคนเสียทั้งหมด การแก้ปัญหาที่ตรงจุดที่สุดคือคุณกลับมาดูก่อนว่าปัญหาเกิดจากอะไรแล้วแก้ที่ต้นตอแล้วแก้ที่สาเหตุไม่ใช่ปลายเหตุครับจงชนะด้วยความรู้ที่เหนือกว่าความรู้นี่มันกำหนดผลลัพธ์ ผู้คนไม่ได้บอกว่าถูกหรือผิดนะแต่คุณชั่งน้ำหนักเอาเองว่ามันทำให้คุณมีความทุกข์หรือความสุขมากกว่ากัน ท้ายที่สุดแล้วคนเรามีความรักเพื่ออะไรครับเพื่อจะมีความสุขแต่ดูเสมือนว่าไอ้สิ่งที่คุณกำลังเจออยู่ตอนนี้มันคือความทุกข์และยิ่งคุณยิ่งทำเนี่ยยิ่งทุกข์ไม่ว่ายิ่งเสียเงินเสียทอง ไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ45ประโยคที่ไม่ควรคุยกับแฟนเก่า แล้วจะทำให้คุณครองรักกันได้ยาวนานกว่าครับนะครับใครอยากได้พิมพ์ว่าครูคมตามด้วยหมายเลข4นะครูคม4นะครับเดี๋ยวบอทก็ส่งอันนี้ไปให้นะครับ